ครับอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งระบบไฟ หน้าห้องเครื่องนะครับ เป็นไฟวิ่ง เล่นได้หลายรูปแบบนะครับ ตามเสียงเพลงก็ได้นะครับ ออโต้ก็ได้ อันนี้เอาไฟส่องใต้ท้องนะครับ มาติดตั้งนะครับ ก็ติด ตรงด้านหน้าดอกด้วย ด้านหน้าสองเส้นนะครับ ให้มันสะท้อนขึ้น หาหม้อน้ำ แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนครับสองข้าง ครับนี่ก็ให้มันออโต้นะครับ อันนี้ก็วิ่งกลับเองครับ นี้มีรีโมทแล้วก็มีแอป เราจะเปิดตามเสียงเพลงนะครับ อันนี้ ครับอันนี้ตามเสียงเพลงนะครับ ถ้ามีเสียงมันก็จะติดนะครับ อันนี้แบบให้มันเปลี่ยนสีตามเสียงเพลง เดี๋ยวจะเอาแบบให้มันวิ่งนะครับ วิ่งตามเสียงเพลง อันนี้คือวิ่งตามเสียงเพลงนะครับ ถ้ามีจังหวะเพลงมันก็จะวิ่ง ดูด้านหน้านะครับ ก็สวยงามนะครับ